สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาบุกรังเครื่องรังพระเครื่องของโกกิติโคราช กิติผู้กิติคุณ
ครับ
เจ้าของรังพระที่คุยนักคุยหนาว่ามีเกือบมีครึ่งล้าน
ครึ่งล้านองค์ มวลสารเป็นพันๆก้อน บล็อกสามสี่พันบล็อก
ครับ
แท่งเขียนอักขระ อิทธิเจเตนิสิงเหมหาราชพุทธคุณเป็นพันๆแท่ง
นี่นะครับ ประมาณนี้
บล็อก
อันนี้เดี๋ยวเราจะมาส่องพระบล็อกกระดาษต่างหากอีกอันหนึ่งนะครับ ว่าเป็นเป็นเนื้ออะไรยังไง
บล็อกกระดาษสา
ครับผม
บางเบาแล้วก็เป็นกระดาษ
ครับผม
ก้อนมวลสารที่ปั้นและกดในบล็อกพระสมเด็จ
ครับ อ่ะครับ วันนี้เราจะมาดูอะไรกันครับ
เอ่อเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธาน พิมพ์ใหญ่ทรงใหญ่ เนื้อเขียวก้านมะลิแท้ๆ การที่ลงรักน้ำเกลี้ยงขององค์พระ องค์นี้หูสองด้าน เอ่อเกศทะลุซุ้ม ซุ้มครอบแก้วม้วนเข้า
อันไหนมีไม้ชี้ไหม
เขียวอ่อนๆ
สวมครอบแก้วอยู่ไหน เอาไม้มาชี้ เอาไม้อยู่ด้านหลังนี่นี่
ของของไม้
เอาไม้เอาไม้ชี้
ซุ้มครอบแก้วม้วนได้
แล้ว ทางช่องไม่ ทางช่องไม่มีนโยบายใช้ไม้จิ้มฟันนะครับ ดูไม่ออกหรอกครับ ผมมองไม่ออกไม้จิ้มฟันชี้อะ
ซุ้ม ซุ้มครอบแก้วเราม้วนเข้า ยุบย่น อายุไขเกินกว่าร้อยห้าสิบปี องค์นี้น่าจะสักร้อยเจ็ดแปดสิบปี บวกลบนิดหน่อย สวยมาก เนื้อเก่าเวลาดูก็ยุบย่นแยกแยะล้าวราน ม้วนเข้า เกศใบหน้า เนื้อมวลสารต้องยุบต้องย่นบ้าง เฉพาะหน้าของพิมพ์นี้ ก็มวลสารเยอะแยะ เม็ดสีของพระในองค์พระต้องมากกว่าสิบเม็ดสี
ครับ
ค่อยๆขึ้นไป องค์นี้สวยมากครับ หูปาบา หน้าอก ผาย หัวไหล่ ผาย ซอกแขนลึกด้านหนึ่ง ตื้นด้านหนึ่ง องค์นี้อกผายเอวผาย ยุบย่นแยกแยะ เป็นไปทั้งด้านหน้าตลอดแนว พระทิพย์ สองผืนสองเส้น เส้นพระทิพย์สองเส้น ฐานแต่ละชั้นอวบใหญ่แข็งแรงมั่นคง พิมพ์ใหญ่พระประธาน ฐานแต่ละชั้นจะต้องอวบใหญ่ องค์พระก็จะใหญ่กว่าพิมพ์ปกติทั่วๆไป หนึ่งก้านไม้ขีดมั่ง สองก้านไม้ขีดมั่ง ในพิมพ์ใหญ่ทรงใหญ่ ในพิมพ์พระ มีตั้งแต่พิมพ์ต้อ เล็กกลางใหญ่ ชรูด ในหนึ่งพิมพ์พระมีห้าพิมพ์หลักๆ ข้างหลังครับ แคนไซต์ขึ้น คุมทั้งองค์พระหนาแน่นมาก หนอนด้นปูไต ชัดเจน ขึ้นไป การตัดขอบพระ ต้องดูเป็นธรรมชาติ ยุบย่นก็เป็นธรรมชาติ ปูนเปลือกหอยต้องเห็น เกล็ดขาวๆต้องมี บางองค์เราอาจจะเห็นเม็ดทองคำบ้าง ทองคำเป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์ มวลสารหนึ่งในองค์พระ การเป็นปูไต่หนอนด้น ก็สวยสวยงามมาก สวยงามมาก ยุบย่นแยกแยะ เยอะไปหมด พระที่เก่าได้ที่แล้ว ร้อยแปดสิบปี ร้อยห้าสิบปี การยุบการย่น ในรอยตัดขององค์พระก็จะมียุบมีย่นให้เราเห็นได้
ครับเราจะ
ด้านข้าง ความเก่า ความอายุพระก็ต้องมี ในซอกลึกๆก็จะเห็นลักน้ำเกลี้ยง ติดติดไว้บ้าง เนื้อเทียนชัยก็พอเห็นได้ ปูนเปลือกหอยต้องเต็มองค์เลย เพราะเป็นมวลสารหลัก
ครับ
ทองคำมีอะไรจะถามไหมครับ
ก็ อันนี้
เม็ดเวลาเรากิ้ง บน เอาอะไรมากิ้งหลังพระ
ครับ
ก็เป็นริ้วรอยตาม หินที่เรากิ้งกดหลังพระให้เนื้อพระแน่น
ครับ
การยุบการย่น
ครับ
ก็เป็นไปตามหินที่กิ้งหลังพระ
ครับ
ผมหยิบ หินที่กิ้งหลังพระเป็นอย่างไร ก็จะริ้วรอยก็ตามที่หินกิ้งนั้น สวยมากขอดูอีกองค์ครับ เราให้ดูสามองค์ นี่คือพิมพ์ใหญ่พระประธาน พิมพ์ใหญ่ทรงใหญ่เกศทะลุซุ้ม ซุ้มข้อแก้วม้วนเข้าเหมือนกัน การที่จะดูพระให้เก่งแล้วก็รู้ได้ เรียนรู้ได้ แล้วก็ชัดเจนขึ้น ซุ้มครอบแก้วใช่ว่าจะยุบย่นม้วนเข้า เก่าได้ที่ม้วนแน่นอนล้าวลานข้างล่าง ตอนบน หลายๆองค์ก็จะมีการยุบแยกแยะเหมือนกัน ผนังของพระ ในองค์พระ ผนังด้านหลังองค์พระ ก็จะเห็นแคนไซต์ขึ้นมา ขรุขระ ยุบแยกย่นเหมือนกันหน้าพระ เงาสว่างของแคนไซต์ ผมเรียกเงาสว่าง เพราะเวลากระทบแสงเนี่ย นี่คือเงาสว่างของแคนไซต์ ขึ้นไป องค์นี้หูปลาบา แยกแยะยุบย่น หัวไหล่ตอนบน ซอกไหล่ ก็แยกแยะยุบย่นได้ หน้าอกพระก็ยุบย่นแยกแยะได้ แม้กระทั่ง เอวพระขึ้นไป ก็ยุบย่นแยกได้ แขนพระ แขนองค์พระก็ยุบย่นแยกแยะ พื้นองค์พระ บ่งบอกถึงความเก่าได้ ทั้งหน้าและหลัง ต้อง balance กันต้องสมดุลกันต้อง match กัน
ครับ
พระทิพย์สองเส้นเหมือนกัน องค์นี้ก็สวยมาก เขียวก้านมะลิพิมพ์ใหญ่ทรงใหญ่ คนทั้งประเทศหากัน พิมพ์ใหญ่ทรงใหญ่เขียวก้านมะลิ การตัดขอบข้างล่างขึ้นไปนิดครับ เราดูแค่หน้าตรงๆ ก็มีการยุบย่น สูงสูงต่ำต่ำ ไอตอนตัดก็เรียบๆธรรมดาแต่พออายุขัยได้ ก็จะแยกแยะค่อนข้างมากผมพูดเลยแป๊บเดียว แป๊บเดียว หลวงพ่อกำลังอัดคลิปอยู่ครับหลวงพ่อครับ หลวงพ่อจะมาวันไหน พระจากภาคใต้จังหวัดตรัง
ครับผม
พระผู้ใหญ่ การมีรากผักชี พระที่เก่า การร้าวราน การแตกลายงา การยุบย่นของรักน้ำเกลี้ยง ก็ทำให้เราเกิดพอมองเห็นได้ว่าเหมือนรากผักชีบ้าง ไม่ว่าข้างล่าง หรือไม่ว่าซอกลึกๆ ก็จะมีริ้วรอยของรากผักชีให้เราเห็นได้ นี่คือความเก่าขององค์พระ การยุบการย่นอย่างนี้ แคนไซต์ขึ้นมาปกคลุมผิวพระ ทำให้มีเงาสว่าง การร้าวการลานนั้น ถ้ามีแคนไซต์ขึ้นมาปกคลุมแล้ว เนื้อก็จะประสานกันได้ง่ายขึ้น แข็งแกร่งมากด้านหลัง องค์นี้บอกอะไรเรา เม็ดสีทุกเม็ด ไม่ว่าเทียนชัย ไม่ว่าเม็ดสีน้ำเงิน สีฟ้า ไม่ว่าปูนเปลือกหอย ไม่ว่าอาจจะเป็นหินมีสี เหล็กไหลไพดำละเอียดยิบ ปูนเปลือกหอยละเอียด เม็ดแดง ผงพระกำแพงเพชร ซุ้มก่อขึ้นไป เม็ดฟ้า ขึ้นไป เม็ดเขียว การเห็นเม็ดสีเยอะๆในองค์พระ นั่นบ่งบอกว่าความแท้ของวัดระฆังได้ ยุบย่นแยกแยะ หนอนด้นปูไต เป็นไปตามธรรมชาติ สีชมพูก็พอมองเห็นบ้าง การตัดขอบพระทั้งสี่ด้าน ก็จะมีริ้วรอยของความเก่าในการตัด เหมือนเราดูคนแก่ร้อยปี
ครับ
ถ้าพระเก่าแล้วมองหนังคนแก่ลูกตาคนแก่
ครับ
ผมคนแก่
ครับ
ร้อยปี
ครับ
ก็จะดูพระสมเด็จได้ง่ายขึ้น
อันนี้อันนี้อะไรครับเนี่ย
หน้าตก หูยาน เม็ดสีนั้นผมให้เป็นเหล็กไหลไพดำ
ครับ
เหล็กไหลไพดำ
ครับ
ขาวสว่างสว่างก็สวยงามมาก
ครับ
เม็ดแดง เม็ดเหลือง ก็เห็นทั่วๆไป พระแท้วัดระฆัง
ครับ
ต้องหน้าและหลังสัมพันธ์กัน ว่างๆท่านไหนผ่านโคราชแวะครับ แวะมาดูพระ แวะมาดู พระสวยๆพระแท้ๆ และจะไม่โดนใครหลอกได้อีกเลย โกกิติยินดีมากที่จะเปิดเผยความจริง พูดความจริง ให้เซียนพระสมเด็จได้รับรู้ได้ หรือเซียนพระ ในทุกวงการรู้ได้อย่างแท้จริง องค์ที่สาม
โกครับ เดี๋ยวเราจะดูเนื้อสีเขียวแต่ไม่ใช่สีเขียวก้านมะลิเพื่อเปรียบเทียบดูนะครับว่านี่เป็นเนื้อสีเขียวนะครับว่า อันนี้เขียวอะไรโก
น่าจะเป็นพระ
เขียว ประจำวัน
ทำสีประจำวันเกิด
ครับก็เนี่ยก็เป็นสีเขียวแล้วคนละคนละสีกันนะครับสีเขียวก้านมะลิกับสีเขียวประจำวันเกิด
เนื้อ เก่ากลางๆผมให้สัก ร้อยห้าสิบปี ท่านยุคสมเด็จ เกศท่าน
ไอ้องค์นี้ทำไมขอบ
ป่องกลางนิดหน่อย
ขอบกับนั้นเหมือนเหมือนพระใหญ่กว่าไม่หนุนไม่ไม่เรียบ
เอ่อองค์นี้น่าจะ สูงกว่าพระทั่วๆไป
อ่า
นี่คือ พิมพ์ใหญ่ทรงใหญ่หรือผมพูดอีกพิมพ์หนึ่งคือชะลูด
ครับ
ชะลูดหมายถึงสูงกว่าพิมพ์ใหญ่ทรงใหญ่ อีกหนึ่งก้านไม้ขีด
ขอบพระด้านในเหมือนกับสูงกว่าด้านนอกในพื้นองค์พระเนี่ย
เอ่อพิมพ์อยู่ที่ช่างแกะว่า จะแกะให้ลึกหรือแกะตื้น
ครับ
เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของช่างแกะบล็อกแต่ละท่าน เป็นเป็นช่างฝีมือไม่ว่าช่างวังหลวงช่างสิบหมู่ หรือช่างชาวบ้านก็ตามอู่ต่อเรือ ก็จะแกะต่างกันเพื่อ บอกว่าศิลปะ แต่ละท่านที่แกะ ก็จะสูงต่ำเตี้ยบางบางองค์บางพิมพ์บางบล็อกก็จะเป็นเม็ดเล็กๆวางไว้มุมหนึ่ง ฐานเอ่ยซอกรักแร้เอ่ยเป็นตุ่มเล็กๆขึ้นไปเรื่อยๆ นี่คือเขียวที่ เนื้อในก็เขียว เขาเรียกว่า น้ำเคลือบ ที่ไม่ต้องเผาไฟ เราเห็นน้ำเคลือบที่นิ้ว ประสานนิ้ว
อันนี้
เราเห็นน้ำเคลือบที่หัวเข่า
อันนี้อันนี้เขียวก้านมะลิไหม
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสีหนึ่งนะอ่า
ไอ้ไอ้นี้ไอ้นี้เขียวมรกต
อ่า เขียวก้านมา
นี่คือน้ำเคลือบที่ เคลือบลงไป แล้วก็ปิดทองคำเปลวหนามากขึ้นไปให้สุดซอย ขึ้นไปให้สุดซอย
อ่า
ขึ้นไปให้สุดซอย การเคลือบน้ำเคลือบครึ่งองค์ ผมให้การเคลือบน้ำเคลือบครึ่งองค์ น้ำเคลือบนั้นน่าจะเอามาจากจีน สวยมาก ข้างหลังนิดหนึ่ง
อ่า
นิดหนึ่ง ดูข้างล่างเลย นี่ไม่มีน้ำเคลือบ หรือน้ำเคลือบหลุดไปแล้ว หรืออาจจะเคลือบบางๆ น้ำเคลือบจะอยู่ครึ่งครึ่งองค์พระ น้ำเคลือบจะเห็นเขียวเข้มหน่อย เขียวเข้ม โอเค ขออีกองค์หนึ่ง องค์นี้เขียวมรกต องค์นี้เขียวพระแก้วมรกต พิมพ์ใหญ่เหมือนกัน เนื้อมวลสารหลากหลายมาก ซุ้มข้าวแก้วก็มวลเก่า ความเก่าของพระ ยุบย่นตั้งแต่ผิวพระการตัดขอบ ภายในพื้นองค์พระก็ยุบย่นเหมือนกันหมด หน้าพระก็ยุบแยกย่น เหมือนดูคนแก่ร้อยปี ขึ้นไป คิ้วค้าง ถ้าดูคนแก่ร้อยปีเป็น ดูพระสมเด็จวัดระฆัง ง่ายมาก เบิดเบิด ซอกรักแร้ก็ยังมียุบมีย่นให้เราเห็นได้ ข้อศอกก็ยุบแยกแยะได้ สะดือ ก็ดูเป็นคลื่นเป็นรอนได้ เหมือนนักกล้าม พื้นผิวภายใน เห็นมวลสารเยอะแยะไปหมด ไม่ใช่เรียบกริบไม่มียุบมีย่น นั่นคือพระใหม่ต่างวัดต่างเจ้าวาด นี่คือวัดระฆัง องค์นี้เขียวมรกต เดี๋ยวจะมีด้านหลังที่แปลกมาก การยุบการย่นของแต่ละชั้นแต่ละพิมพ์ ที่ผมพูดว่ารากผักชี ก็จะเห็นแทบทุกองค์ในพระที่ทันยุค หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีขึ้นไป ก็จะเห็นการยุบย่นแยกแยะ เหมือนเหมือนกับรากผักชี ในซอกลึกๆนั้น พลิกหลัง
อันนี้อะไรครับ
เอ่อ ผมให้เป็นรัตนชาติสีน้ำเงินหรือสีดำ อาจจะเป็นนิลก็ได้ นิลการมุกดาบุษราคำคม ข้างหลังกดด้วยพิมพ์พระขึ้นไปเรื่อยๆ ยุบย่นแคนไซต์ผมให้เป็นพิมพ์พระแก้วมรกต ใช่ ใช่ ขึ้นไป ขึ้นไป เม็ดสีแดง สีน้ำตาล สีขาว การยุบย่นแยกแยะ balance กันกับข้างหน้า สมดุลกันระหว่างหน้าและหลัง การตัดขอบเหมือนกันที่พูดไปแล้วว่า ยังไงก็ต้องมียุบมีย่น เนื้อที่แข็งแข็งก็จะไม่หดตัวมากนัก
ครับ
เนื้อนิ่มๆก็จะหดตัวค่อนข้างมาก เนื้อแข็งๆก็จะห้อยลงมา ให้เราเห็นได้ เนื้อแข็งๆ ส่วนนิ่มๆก็ทรุดตัวเข้าไป โดนดึงเข้าไปในเนื้อพระ
ครับ
ขอดูอีกองค์หนึ่ง
นี่เขียวมรกต
เขียวพระแก้วมรกต เขียวพระแก้วมรกต เนื้อมวลสารเยอะมาก พิมพ์ใหญ่พระประธานเหมือนกัน
นะปรับปรับแสงนิดนึงครับ
ปรับ
อืม
การที่มีแคนไซต์ขึ้นมาที่ผิวพระ หน้าพระ ซุ้มครอบแก้ว ซุ้มครอบแก้วเราม้วนเข้า การม้วนเข้าก็เป็นธรรมชาติ มากน้อย อยู่ที่ความสูงของซุ้มครอบแก้วนั้น ถ้าเราแกะบล็อกให้ซุ้มครอบแก้วสูงมาก ก็จะม้วนเข้า ร้าวรานข้างล่าง ซอกข้างล่าง ก็จะเยอะขึ้น เห็นเยอะขึ้น ขึ้นไป หน้าพระก็ยุบย่น จำไว้เลยว่าเซียนพระทั้งหลาย ให้ดูพระเหมือนดูคนแก่ร้อยปี ถ้าเก่งถึงขั้นให้ดูเหมือนมัมมี่
ครับ
มัมมี่หนังยนเหี่ยว
ครับ
หดตัว
ครับ
นั่นบ่งบอกความเก่า
ครับ
หน้าอกก็เป็นริ้วรอย
ครับอันนี้ก้อนอะไรครับเนี่ย
ผมให้เป็นเหล็กไหลพายดำ
ครับ
เหล็กไหลเงินยวง ถ้าสีสว่างเงินยวงเหล็กไหลพายดำ
ครับ
มวลสารที่สมเด็จเอามา ผสม ชุดเบญจภาคี ไม่ว่ารอดลำพูน ผงสุพรรณ นางพญา หรือ พระกำแพงเพชร สมเด็จ ยุคนั้นเราเสียกรุงสองครั้ง
ครับ
พระวัดวารามโดนตัดเสียน แล้วก็เก็บมวลสารพระหัก
ครับ
ทุกวัดทุกวา
ครับ
เอามาเป็นมวลสารผสมในเนื้อพระสมเด็จ
ครับ
จะมีชุดของเบญจภาคี
ครับ
อยู่ในเนื้อพระสมเด็จแล้ว
ครับ
ครับโกครับโกเปิดส่องพระให้คนฟรียังไงครับ
ฟรีให้ฟรีไม่ต้องเสียตังค์
ให้ฟรีไม่ต้องเสียซองซองยังไงครับ
ไม่ต้องเสียสตังค์ส่องแบบฟันธงแต่เราจะดูเรื่องวัดระฆังเป็นหลัก
เท่านั้น
เท่านั้นแต่วัดอื่นก็พอดูให้ได้บ้างถ้าถาม
คือ คือการฟันธงของโกกิติ
เฉพาะวัดระฆัง
แล้วเฉพาะของโกกิตินะครับอย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นคนอื่นเขาฟันธงไม่เหมือนกันแน่นอน <laughs> เพราะว่า
ตา
พระพระพระสมเด็จมีแค่กรุงเทพ และปริมณฑลอีสานไม่มาแน่ ประโยคนี้น่าเจ็บใจไหม
การดูถูกประชาชนการดูถูกมนุษย์ ชนชั้นต้องเลิกได้แล้ว เพราะ ศิษย์ สมเด็จโต ศิษย์พระพุทธเจ้า มีอยู่ทั้งโลกพระสมเด็จไปแล้วทั้งโลก คนจีนก็มีสิงคโปร์มีมาเลเซียมีอินโดมี
แล้วทำไมคนถึงบอกว่าพระสมเด็จมีแค่วัดระฆังไอ้วัดในกรุงเทพ
จิตใจที่คับแคบ มองพระตัวเองแท้คนเดียว นี่เป็นเรื่องเหลวไหลมาก
ตอน ตอนนี้มีโคราชมีเกือบห้าห้าแสนองค์กว่า
ห้าแสนองค์ผมว่าน้อยไปนี่เฉพาะผมนะ
ครับ พัก
ถ้ารวมพรรคพวกทั้งหมดทั้งโคราช มีมากที่สุดในโลก ที่เป็นพระแท้ พระวัดอื่นๆสร้างกันใหม่ ทุกวัน
ครับ
ทุกวัด แต่ถ้าพระสมเด็จวัดระฆังแท้โคราชมากที่สุดในโลกที่หนึ่ง
แค่นี้ครับสวัสดีครับ